พลไปดูแจ๊สกันไหม
ไม่เสียทรงนะทรงยังไม่เสียนะวันนี้
แจ๊ส แสดงว่าเขาเอาจริงใช่ไหม
ผมก็ค่อยขึ้นอยู่เนี่ยเขายังไม่ทำให้เราไม่ได้กล้าซื้อเนี่ย
ค่ะพี่
เขาไม่เหมือน SVT ใช่ไหมไอ้ตู้กดอ่ะใช่ไหมทำให้เราอยากซื้อใช่ไหมมันก็ซัดเลย
อ๋อ ตู้ เนาะเราก็ โดนเลย
โดดเลยแต่ที่เนี่ยมันก็ทำให้เราแบบ
อืม
ไปต่อนี้เปล่าวะไปต่อนี้เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะ
TH <laughs> โอ
อย่างเงี้ย้ มันก็ต้องปิด404อ่ะ
ค่ะ
ใช่ป่ะมันก็
มา
วันนี้มันลงได้ไงใช่ไหม
ค่ะ อืม
มันสู้กันล่ะ
นั่นน่ะสิพี่
รู้จัก รู้จักรายย่อยน้อยไป ใครเทรดไม่เป็นมาเล่นกันโดนหมดอ่ะ คือเราพยายามเอาไอ้ตลาดมันวอลุ่ม 59,000 เนี่ยคนเล่นมันหายไปเยอะนะครับ
ค่ะ
มันก็อยู่ที่ว่าใครเขาจะเล่นไงใช่ไหม มันก็ไม่ได้ไปแย่นะ แต่สไตล์หุ้นแต่ละตัวเนี่ยอย่าง ดูดิ F Smart เป็นไง
สมาร์ทเหรอตู้เหมือนกัน
ก็เป็นไงดูด้วยกันดูด้วยกัน
อืม
มันตู้กดกันตู้พังเลยป่ะ
มาตีมตู้ โอ้
ตู้พังไหมอะไรเงี้ย
14 6
คือบางทีเจ้าไม่แข็งเนี่ยมันก็เจอรายย่อยแบบพวกเราเข้าไปนะ
ค่ะ ค่ะ
รายย่อยพวกเราแบบว่า <laughs> ขายก็ย่อยยับ
เนาะ
เอฟสมาร์ท
สมาร์ทที่ ตอนนี้บวกมา
เราแนะนำไปเมื่อวัน2
อืม
วันที่แล้วนะตอน11 บาทนะตอนวันเนี้ยนะที่แนะนำก็คือจะเป็นวัน
ค่ะ แท่งยาว
แท่งนี้นี่วันนี้ที่แนะนำใน
ค่ะ
Morning Brief จะมีนะ
อืม
คือแบบนี้เราก็ไม่เอาแล้วใช่ไหมเมื่อวันก็บอกแล้วว่าโอ้โหยาวเกินเงี้ยนะ
ยาว
ยาวเกิน ก็ไปก่อนนะใช่ไหมแนวต้านก็16
ค่ะ
บาท15.90 บาทใช่ไหม
ค่ะพี่
อันนี้ก็ไปก่อนตู้กดกันแรงนี่ตู้ก็พังนี่แย่งกันกดเนี่ย
น้ำไม่พอ
คือสไตล์พวกนี้ก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ
<laughs> ค่ะ
คือขึ้นแบบ
อืม
เนี่ย อันนี้ก็หางยาวเฟ้ยเลยข้างบนเนี่ยพักฐานก่อนพักฐานก่อน
พักก่อน
พอดีอย่างนี้กดกันอยู่อ่ะหน้าร้อนก็คาดหวังมันสูงใช่ไหมปรากฏว่าเจอพายุ7
ค่ะ
วันอากาศเย็น
อ๋อหนาว
หนาวก็เลยโอเคขายคืนก่อน
เลย
<laughs> คนต่อคิวที่เกียจต่อคิวละ
ค่ะพี่นิพนธ์แล้วนี้เซเป้อะ
ขำๆไปนะ พอๆกันมั้ง
พอกันไหม ดีเห็นมันแบบ
มันเป็นหุ้นที่มันไม่ได้กระชากอ่ะมันเป็นหุ้นที่30-20อ่ะ
ธีมหน้าร้อน ค่ะ
มันเซเป้มันก็30 30 20
ค่ะ
เล่นอยู่แถวๆเนี้ยมันเล่นมานานแล้วนะที่อยู่แถวเนี้ย
ค่ะพี่
ส่วนใหญ่เขาจะส่งออกนะ
ใช่
30 20
10 20อุ้ย
ก็ถ้าดูตรงนี้ก็มีแจ๊สนะว่าคือไม่ได้เล่นโคมขามมากเนี่ย
ค่ะ
มันจะเอาป่ะ อย่างพอเจอกากบาทนี้เราก็ไม่ค่อยชอบเลยใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยกากบาทเนี่ยกากบาทที่ยอดดอยเนี่ยใช่ไหม
ค่ะพี่
เจอดอยนี้พอดีเลย
อุ๊ย
พี่ว่าเขาเล่นแค่นี้มั้ง
อืม
เรื่องประมาณนี้แหละนะฮะ
โอเค เราก็ไปดูตัวอื่น
มันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นตัวไหนอ่ะใช่ไหม
แล้วมันสลับตัวเนาะพี่นิพนธ์
มันน่าจะบอกเราก่อนว่าพรุ่งนี้มันจะเอาตัวไหนตอนเช้าคือดีเยอะเนาะ เราจะได้ซื้อตอนเย็นแล้วก็ขาย
<laughs> เมื่อวานพี่นิพนธ์ทักแจ๊ดอะ เมื่อวานพี่นิพนธ์ทักแจ๊ดวันนี้แจ๊ดมาแล้ววันนี้ทักอะไรดีพี่
เอาแต่มันเช้ามันยังนั่นเลยเช้ามันยังกระทืบลงไปเลยแจ๊น่ะใช่ป่ะ มันไม่ให้ง่ายหรอกไม่ให้ตังค์เราง่ายๆหรอกระยะต้องรับรู้ไว้อ่ะใช่ป่ะ
ค่ะ อืม
แต่ก็จำสไตล์ไว้แล้วกันนะ อย่าง SBT เนี่ยมันอยู่ข้างล่างแต่สไตล์ที่พี่บอกมามันไม่ใช่เพิ่งขึ้นมานะมันขึ้น มาจาก3 บาทกว่านะใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ถ้าเขาไปไล่มันก็โดน take profit อ่ะนะแต่มันก็ไม่ถือว่ามันจะจบอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่จบหรอก
อืม
มันก็แข็งพอสมควรเนี่ย แต่ใจเขาติดตามดูพฤติกรรมไปนะ คือถ้าใครซื้อก็ซื้อมาแล้วใช่ไหม พอเบรกพอบ่ายไม่เบรกก็มีคนที่ไปซื้อเบรกใช่ไหม มันไม่ได้เบรกแรงเนี่ย37 3.76ก็มีขายคืนมาเขาก็รับหมดอะใช่ไหม
ค่ะ
คือเรื่องที่เจ้าต้องแข็งนะเจ้าต้องเก่งอะตอนเนี้ย
อืม
คือเหมือนรายย่อยมันใหญ่อะนะพอรวมๆกันแล้วรายย่อยเยอะเจ้าคนเดียวสู้ไม่ไหว
ค่ะ <laughs> ก็เราเล่นกันเอง
กะจะเอามาหลอกไม่เมาโดยไม่เมาอาจซึ่ง
โดนซะ โอ้โห ตัวไหนเราไปตัวไหนต่อล่ะพี่นิพนธ์ ที่พอที่จะแบบ
กันกุลก็ ดูกันกุลเขาก็โอเคนะแต่มันเป็น
เล่นได้
rebound นะ
กันกุลเนาะ
กันกุลเนี่ยมันเล่นมันเป็น rebound มันเป็น rebound เนี่ยอย่างเงี้ยเราถือว่ามันเล่น rebound ใช่ไหม แต่ฟอร์มตัวเนี้ยมันก็น่าจะเด้งได้ดีเนี่ยแนวรับก็ดีเนี่ย
ค่ะ
แถว6 บาทเนี่ยกลมๆห้ามหลุด6 บาทเนี่ย แต
หกบาท่
มันต้องเล่นเลยนะ
พี่
ก็ได้อีก 2-3 วันเนี่ยยืนอยู่อ่ะมันเล่นแค่ rebound อ่ะอย่างเงี้ยเราถือว่าเป็นหุ้น rebound นะ ไม่ใช่บอกว่าจะเล่นขึ้นไปเป็น wave ต่อน่าจะเป็นแค่
ค่ะ
rebound rebound เงี้ย rebound เงี้ย ลงมาแล้ว
อืม
คือมันลงทุกครั้งเนี่ยมันขึ้นทำ high ทุกทีไหมเนี่ยใน
ค่ะ
week อ่ะอันนี้ลงมาไม่หลุดมันจะขึ้นทำ high อ่ะ
ค่ะ
ไอ้นี่มันก็ทำได้นะเห็นไหมเนี่ยมันทำหลุดลงมามันก็ดึงกลับได้นะ มันต้องดึงแรงหลายสัปดาห์
อืม
ดูทรงนี้มันก็น่าจะพอไปได้นะเพราะว่าพวกนี้เงินถึง แจ๊สเนี่ยเงินถึงอยู่ที่ว่ามันจะเล่นหรือเปล่าไงใช่ไหม หรือว่าไอ้กันกุลนี่ก็เงินถึง
มันถึง
เจ้าใหญ่อ่ะเจ้าใหญ่ คือรับพวกเราอยู่อ่ะรับพวกเราไหวอ่ะคือสามารถพาเราไปติดดอยได้เจ้าเงี้ยเก่ง แต่เราตกลงกันแล้วนะใครเผลอไปติดข้างบนดอยโทษใครไม่ได้นะใช่ไหม
ค่ะพี่
ใช่ป่ะก็ติดดอยก็ถ้าแบบนี้มันถือว่ามันอยู่ล่างดอยใช่ไหม แล้วออกก็หลุด6 บาทก็ออกใช่ป่ะ
ค่ะ
หลุด6 บาท short ไปรับใหม่5.60 บาทอะไรเงี้ยคือต้องเป็นอ่ะ
อืม
แต่จ้าพรุ่งนี้เห็น390ตอนเช้าทำไง ใครตอบมาสักคนดิ
ขาย
ใครก็ได้ตอบสักคนหนึ่ง ทำไงอ่ะ
แป๊บนึงนะคะ
ทำไงอ่ะมือใหม่กันทั้งนั้นน่ะใช่ป่ะ
อ่า
แต่ก็ต้องตอบให้ได้นะใช่ป่ะ
อืม
ต้องเข้าใจนะไม่ใช่เอาตังค์เขาอ่ะหรือว่าเขาก็อยากเอาตังค์เราเหมือนกันนะใช่ป่ะ
ค่ะ จริงค่ะพี่
ต่างคนก็ต่างเอาตังค์กันน่ะ
อยากได้ เนี่ยตอบมาแล้วขายพี่เอกรินพี่จินตนาบอกว่าขายค่ะ
ขายแล้วขึ้นต่ออย่าไปไล่กลับต้องตอบให้จบขายแต่ขึ้นต่ออย่าไปไล่กลับ
ค่ะ
อย่าไปไล่ซื้อนะ ถ้า374เนี่ยถือว่าเขาเบรกใช่ไหม
ค่ะ
ถือว่าราคา break indicator break ต้องเบรกทั้งสองอันนะ
ค่ะ
ดูแจ๊สนะ แปลกนะมันไม่มีใครแนะนำแจ๊สเลยว่าตั้งแต่มันมีแจ๊สในตลาดหุ้นมีพี่คนเดียวเนี่ย แต่พี่ก็ไม่เคยแนะนำไม่ใครเสียหายนะพี่บอกก่อนนะ พี่จะบอกหมดนะว่าคืออะไรนะฮะ
ค่ะพี่
พี่ไม่ใช่คนเชียร์แขกนะพี่บอกให้ว่าเขาเล่นแล้วเราต้องทำไงใช่ไหม
อืม
เนี่ยพอมันเป็นเนี้ยมันถือว่ามันยังไม่แรงหรอกเห็นไหม มันยังไม่แรงมันยังขึ้นไม่แรง
ขึ้นไม่แรง
มันขึ้นไม่แรงหรอก ตึงโอ้โหอันนี้มัน oscillator มันเริ่มดีขึ้นไงอันเนี้ย ของ week เนี่ยจากที่มันปรับฐานลงมาจากเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
oscillator มันเริ่มเด้งขึ้นเนี่ยเริ่มเด้งขึ้นตึงแล้วก็ มันก็ใกล้เบรกอ่ะถ้าสัปดาห์นี้มันปิดได้ดีอ่ะสัปดาห์หน้ามันควรจะเบรกขึ้นไป อันนี้นะแล้วอันนี้มันก็เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
มันตัดแล้วเห็นไหมมันตัดขึ้นไง
ค่ะ
ตัดขึ้นแล้วเบรกพอดีไง ถ้าปิด374ตัดขึ้นก็เบรกพอดีไม่ถือว่า indicator มาพร้อมราคาและ volume ไงอย่างเงี้ย อันนี้มันก็บูกันได้
โอ้แล้วถ้ามันปิดต่ำกว่าล่ะ
คือมันมาพร้อมอะ
แล้วถ้ามันต่ำกว่าล่ะ
หมายถึงว่า
ถ้าสมมติมันต่ำกว่า3.74ใช่ไหม
มันก็คือไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นตัวมันเป็นแนวกดน่ะใช่ไหม
อ๋อ
มันเป็นแนวกดน่ะมันเป็นแบบ art อ่ะ เขาเรียกสาย art อ่ะมันไม่ใช่สาย
ค่ะ
เนี่ยมันเป็นสายอาร์ตอะใช่ไหมเนี่ยมันกดลงมาเนี่ย
ค่ะ
ใช่ป่ะเนี่ย มันเท่าไหร่อ่ะมันก็ 3.72 ใช่ไหม
อ๋อ
3.74 จอแล้วพรุ่งนี้เปิดโดดก็ได้ ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ต้องย่ออีกทีนะก็จะไปต่อนะ
อืม
จะไปต่อเวลาเราดูพวกนี้เวลามันคอนโซลนะเราถือว่ามันคอนโซลตั้งแต่นี้เลยนะ เนี่ยนานเนี่ยปรับฐานเนี่ยปรับฐานนานเห็นไหม ก็ชูได้ไก่นี่ปรับฐานนานไปแล้วก็นานนะ
โอ้
ขึ้นมาทีแล้วก็ฟอลแล้วก็
นาน
ดึงกลับใหม่เนี่ยมันก็น่าจะดึงได้ไกลอ่ะปรับฐานนานก็ดึงไปเชื่อว่าดึงต่อไปได้อ่ะ
ค่ะพี่
แต่ถ้าเพิ่งลงมาเงี้ยมันก็ต้องยืนออกข้างก่อนอันนี้เข้าไปดูอันนี้แล้วกัน เนี่ยดูตัวอย่างเนี่ยเพิ่งลงมาใช่ไหมเพิ่งลงมาใช่ไหมเห็นไหม
ซี
เนี่ยคือเพิ่งลงมาเนี่ยมันแต่เพิ่งลงมาปั๊บเนี่ยมันจะไปไม่ได้ใช่ป่ะไปไม่ได้มันต้องยืนได้ก่อนเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเริ่มยืนได้ยืนได้นานเท่าไหร่นะ
ค่ะ
คือเราอย่าไปเชียร์ให้ KCE มันขึ้น
ค่ะพี่
เราต้องเชียร์ให้มันยืนอยู่ข้างล่างนานๆนึกออกไหม
อืม
ให้มันยืนอยู่ข้างล่างนานๆยิ่งนานเท่าไหร่เราเห็นไหมครับว่ามันจะออกแนวกดเนี่ย
ค่ะ
แล้วมันก็ยืนอยู่เหนือเนี่ย แล้วยืนเหนือเนี่ยให้ได้เนี่ยเรายืนออกไปพวกที่ติดอยู่ข้างบนเป็นนักเก็งกำไรมันเป็นไงมันก็กังวลใช่ไหม
อืม
รำคาญมันก็ขายไงใช่ไหม พอขายมาจนให้พวกรำคาญขายหมดก็วิ่งขึ้นต่อได้ใหม่อะเนี่ยก็เป็นรูปเนี่ยลงมาแล้ว
อ๋อสะบัดสะบัดอย่างเงี้ยเหรอสะบัดให้เราออก
ก็เป็นตัวยูกลับขึ้นโค้งขึ้นไปใหม่อ่ะ
ค่ะ
คือไม่ได้เสียอะไรไงนะฮะปีนี้ก็น่าจะกำไรปีนี้น่าจะโต
อืม
54% นะ ปีนี้นะ
โอ้
มันก็จะโตได้อยู่ แต่หุ้นพื้นฐานเนี่ยมันก็เวลาเล่นแล้วเราสมมติว่าเราซื้อมาจากเนี้ยเราก็จะไม่มีอาการสะบัดเหมือนในตู้หยอดน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอ้โห
เจ้ามันแข็งไง คือเจ้าแข็งก็มันจะเหมือนหุ้น
เหวี่ยงเลย ค่ะ
BS โอ้หุ้นมันก็มีดำมีแดง คือถ้าคุณกลัวเนี่ยคุณจะเล่นหุ้นไม่ได้นะฮะแดงไม่เป็นไรแต่อย่าหลุดอะไรไงก็ทำให้ครบสิเนี่ยอย่าหลุด158เนี่ยแต่ปิดต่ำไป158ใช่ป่ะ
อ๋อบี อืม ค่ะ
ถ้าหลุด158ก็จบไปแล้วก็ขายแค่นั้นเองอ่ะใช่ป่ะ
อืมค่ะ
มันคือหุ้นแดงเนี่ยมันก็ มันบอกอยู่แล้วว่ามันปรับฐานอยู่ไงใช่ไหมเนี่ย
อืม
แต่ปรับฐานแล้วเนี่ย แล้ว ปรับให้ดีก็คือปรับลงมาเลยเห็นไหมเนี่ยปรับใหญ่ลงมาเลยแต่ห้ามหลุดนะ
อ๋อห้ามหลุด
ห้ามหลุดนะห้ามหลุดนี่นะถ้าหลุดก็
ตรงไหนคะ
เนี่ย158เนี่ย
158ค่ะ
ถ้าหลุดก็ยาวเว้ย
เฮ้
ก็มีโอกาสหลุดนะเพราะว่าวอลุ่มมันออกมาเยอะใช่ไหม เนี่ยมันขายออกมาเยอะไง
ค่ะ
คือเราไปว่าใครไม่ได้เราไม่มีใครรู้หรอกว่าใครทำอะไรยังไงใช่ไหม ใช่ไหมแต่เราอะต้องรู้ว่า เราเล่นกับเขาอะ เราก็จะเอาตังค์เขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาก็จะเอาตังค์เราไป เพราะตลาดไปเนี่ยมันเหมือนว่า ตลาดมันเคยเทรดแสนล้านแล้วเหลือ 66,000 เนี่ย
ค่ะ
ต่างคนก็ต่างมาตลาดวันๆมาเอ้าเราคิดยังไงอะเราคิดว่า เฮ้ยวันนี้เราจะเล่นตัวไหนดีวะเราต้องการเล่นให้ขาดทุนเหรอเอาถามจริง
ก็ไม่นะ
เราก็อยากได้ตังค์เนี้ยอย่างน้อยเอาค่าข้าวก็ยังดีวะนู่นคนแล้วคนอื่นก็บอก นะครับบางคนก็อยากได้แค่ค่าข้าวแต่เสียรถเก๋งเป็นคันเนี่ย
อุ้ย
เขาไม่ stop loss เนี่ย
ค่ะ
ฮาน่ากับ
เป็นไง
KCE เนี่ยพี่บอกเริ่มอยู่โซนล่าง
ส่วนล่าง
พี่ตอบได้แค่นี้คือหุ้นเนี่ยนะถ้าเราลงมาไม่กล้าซื้อขึ้นมาไม่กล้าขาย ขึ้นแรงไม่กล้าขายขึ้น มันจะอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ค่ะ
คือ indicator มันอยู่ข้างล่างยกตัวอย่างฮาน่าเลยก็ได้นะ เราต้องบอกว่าฮาน่าเนี่ยนะ มันไม่ใช่บริษัทที่ไม่ทำอะไรนะ มันเขาทำมาหากินถูกไหม อันนี้การทำมาหากินของมันเนี่ยอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างใช่ไหม
อืม ค่ะ
แต่มันก็เล่นตามกระแสนะ บางคนบอกว่าฮาน่าเนี่ยเอาพีมันถูกกว่า KCE นะ
อืม
เข้าใจปะ มันคนนี้มันอยู่โซนล่างเนี่ยมันอยู่โซนล่างใช่ไหมเนี่ยมันอยู่โซนล่าง เวลามันอยู่โซนล่างเนี่ยมันอาจจะอยู่นานใช่ไหม เนี่ยมันอยู่โซนล่างของ time frame week แบบเนี้ย เนี่ย
อืม
มันจะขึ้นเร็วได้ยังไงอ่ะดูดิมันขึ้นเร็วไม่ได้หรอกใช่ป่ะเนี่ย
ค่ะพี่
เวลามันอยู่โซนล่างแบบเนี้ยลงมาเนี่ยนะมันก็ต้องอยู่นานนะใช่ไหมเนี่ย พอขึ้นมาแล้วมันก็ต้องอยู่นานแต่ถ้ามันจะขึ้นต่อมันก็ต้องอยู่นานใช่ไหมเนี่ย เราดูงี้ดูเหมือนไม่นานนี่โอ้โหหลายเดือนแล้วเนี่ย
ค่ะ หลายเดือนนะคะ
3-4 เดือนเนี่ยอันเนี้ยพยายามเข้าใจโครงสร้างของมันเนี่ยใช่ไหมถามว่าถ้า95เนี่ย คุณก็คิดว่าเดี๋ยวมันย่อแล้วคุณจะซื้อใช่ไหม
อืม
ผมย่อไม่ให้ขนาดนี้43เลยนะ มันก็ลงมาเยอะแล้วไงคุณจะเอาเลยมากมายหรือว่าบริษัทมันเจ๊งเลย
ค่ะพี่ อืม
เนี่ยก็ดูไปเนี่ย
ค่ะ
ก็ดูแบบนี้เพราะนั้นฮาน่าเป็นยังไงมันอยู่ข้างล่างไง
งานสด
มันอยู่ข้างล่างเพราะว่าคุณไปนึกถึงคนที่อยู่ข้างบนเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาอีกเนี่ย ตอนนี้เอาไงดีวะเอาไงดีวะใช่ไหม
ค่ะ ใช
แต่
่
พอเราซื้อแถวนี้เฮ้ยเรากังวล พี่แนะนำซื้อก็ประมาณตั้งแต่แท่งเขียวเนี่ยนิสัยพี่จะไม่ซื้อตอนมันแดงเนี่ยแต่เขียวแรกพี่ก็จะซื้อ
ค่ะ แอส
แล้วพี่ก็รู้ว่ามันอยู่ข้างล่างพี่จะเข้าใจมันพี่พยายามเข้าใจมัน เข้าใจไปเข้าใจตัวเราเองว่าเราเข้าใจมันหรือเปล่า นะครับว่าการซื้อหุ้นตอนที่มันอยู่ข้างล่างแบบนี้ถึงแม้มันจะขาดทุนมันก็ขาดทุนไม่เยอะ
ค่ะ อืม
แต่คนที่มาจากข้างบนเนี่ยโดนหนักไหม
ค่ะหนักเลย
หนักอะมันหนักไง
ค่ะ
แต่ถ้ามันไม่ใช่หุ้นพื้นฐานเนี่ย
อืม
มันคิดแบบนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ
สมมติอะคว้าอะไรหุ้นที่มันแบบมันยังขาดทุนอยู่นะ AJA อะไรพวกนี้คุณคิดแบบนี้ไม่ได้นะมันวิธีคิดมันคนละแบบนะ มันต้องคิดอีกแบบนึงเลยอะ คือความเสี่ยงมันคนละแบบเลยอะแต่ถามว่าหุ้นมันขึ้นแล้วมันลงไหมก็มันก็ลงไง
ใช่
<laughs> มันลงไงมันก็ลงตาม NASDAQ ไงใช่ปะ แล้ว ไอ้นี่ขึ้นไปแล้วนะ อีลอนมัสก์มันขึ้นไปแล้วนะหุ้นมันลงมา700เติมมันขึ้นไป1,000แล้วนะ
ค่ะพี่
เทสลามันนะของเรามันยังไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้น
30% นะ 30% จาก43 บาทเอา 30% คูณ นะครับ3 4 12 12ก็55เนี่ยถึง55ก็คือเท่าเทสลาขึ้นน่ะถูกป่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะ
ค่ะ
ยูเนี่ยมันหลุดลงไป144มันเป็น bottom นะฮะเอาว่ายูอ่ะถ้ามันเจ๊งก็คือเจมา JMT ซิงเกอร์เจ๊งอ่ะ ถ้าดูในแง่พื้นฐานนะ
อืม ค่ะ
ก็เขาใส่ไป 17,000 แล้วเขาเจ๊งอ่ะ เราใส่ไปเท่าไหร่อ่ะเราใส่ยูไปเท่าไหร่ล่ะ ประมาณจากต่ำบาทใช่ไหม
ค่ะพี่
แล้วพอผ่านพอหลุด2.10 บาทเราก็บอกต้องเล่นเทรดนะ
อืม
พี่ยังจำได้ตรุษจีนยังขอเขาบอกให้ช่วยเล่นให้จริงอ่ะ2 บาทเขาเล่นไป 2.24 บาทถูกป่ะเขาก็แจกเงินตังค์ให้แล้วถามว่าเขาใจดีขนาดนั้นแล้วเขาจะมาฆ่าเราทำไมตอนนี้เขาก็ซื้อหุ้นคืนอยู่พี่คิดว่าอย่างนั้นนะ
ขอใช่ ค่ะพี่
แต่เขาจะเล่นอีกไหมเขาพี่ว่าเขาก็เก่งอ่ะสภาพตลาดแบบนี้ใช่ไหม มันไม่ได้มีวาระเลยที่จะมาแจกตังค์กันอ่ะ
ใช่ค่ะ
สงกรานต์ก็แจกไม่ได้เพราะว่าเราหยุดไงไม่รู้จะแจกไงวันสงกรานต์ใช่ไหม รอไปวันนั้นแล้วกันเดี๋ยววันเข้าพรรษาแล้วกันไม่ใช่
หลายวันด้วย
วิสาขบูชาแล้วกัน
<laughs> เหมือนทำบุญยังไงก็ไม่รู้
ทำบุญทำบุญทำบุญ
ค่ะพี่ โอเค
เล่นหุ้น
ก็
X 10M ได้โอ้ 10ล้านได้เบนซ์มาคันหนึ่งโอ้สุดยอดอันนี้เชื่อถือได้นะฮะ
ได้เบนซ์มา
แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณเล่นหุ้นพื้นฐานตัวนะ คุณเล่น
ค่ะ
คุณแบงค์แล้วกันตัว10 ล้านแล้วได้เบนซ์มาคันอันนี้ไม่เชื่อ
ค่ะ
ถ้าคุณเล่นหุ้น X นะแล้วได้เบนซ์มาคัน10 ล้านเนี่ยแล้วได้เบนซ์มาคันอันนี้เชื่อ อันนี้เชื่อเป็นไปได้คือตลาดไทยอย่างพี่พูดแล้วว่ามันเป็นตลาดของการเก็งกำไรอ่ะ บางทีก็หนักไปทางการพนันเลยนะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าพี่ไม่ได้ด่าตลาดหลักทรัพย์หรือเจ้าหน้าที่ตลาดหลักทรัพย์นะ
อืม ค่ะพี่
คำว่าตลาดเนี่ยพี่ไม่ถึงทุกอย่างที่มันอยู่ในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเก็งกำไร
อืม
นะครับ หุ้นลงทุนมันก็มีแต่มันต้องซื้อมาแล้วฮะซื้อมาแต่ตอนที่เซ็ตลงไป1,000อ่ะมันก็ถือลงทุนได้4 ปี 5 ปี 10 ปีอะนะ พี่ก็เชื่อว่าหุ้นแบงก์มันยังขึ้นไม่จบนะ JST ถ้า corner หุ้นจะเข้าเกณฑ์ตลาดทรัพย์ไป corner ได้ไงคำว่า corner คือใครคุมอ่ะเขาจะขอก็ถือหุ้นอยู่แล้วเขาไม่เคยขายออกไปเรียกว่า corner ได้งงนะ แล้วก็งงอยู่
อืม ค่ะ
JST หรือ JTS JST มีด้วยเหรอ
JS JTS ป่ะคะ
JTS คืออย่างนี้เราอย่าไปอิจฉาเขา นะครับเราอย่าไปอิจฉาเขาเพราะเราซื้อมาจากบาท86เราอย่าไปอิจฉาเขา ครับคนสุดท้ายที่ซื้อคือ46 บาทเราจะไปอิจฉาเขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเป็นยังไงมันเป็นเรื่องที่เขาว่ากันไปใช่ไหม จริงๆมันไม่ยากหรอกกฎหมายมันมีพออยู่แล้วอะคุณไม่ต้องออกกฎหรอกคือถ้าเขาปั่นหุ้นคุณจับเลย
ค่ะพี่
คุณจับได้เลยมันมีทั้งคดีแพ่งคดีอาญานะ แล้วก็สั่งปรับแม่งเลยหมื่นล้านเนี่ยไอ้ JTS เนี่ยสั่งปรับเลยหมื่นล้านถ้าไม่จ่ายเจอกันในศาล ไม่เห็นจบสักคดีใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
คดีแพ่งก็ไม่จบคดีอาญาก็ไม่จบอะนะฮะ
ไม่ผิด
แต่ตอนหลังพี่ก็ไม่เคยเห็นในโลกที่ไหนเขาจับคนปั่นหุ้นนะพี่ก็ไม่เคยเห็นนะ มันทั้งที่มันปั่นกันไหมเนี่ยมันปั่นกันหมดแหละใช่ป่ะ
ค่ะ
คำว่า corner เนี่ย มันมีความหมายหลายอย่างพี่เคยอธิบายไปแล้วนะครับ สมมติพี่เป็นเจ้าของหุ้นนะนุ้ย แล้วพี่ถือหุ้นอยู่
ค่ะ
80% นะพี่ corner เหรอ
โอ้
ก็ turnover risk 20% ก็ถูกแล้วไงก็พี่ถืออยู่ 80% ก็พี่รักหุ้นพี่ไม่ขายกันถ้าอย่างนั้นนะกราฟอะ corner หุ้นป่ะ การ corner หุ้นไม่ใช่เรื่องที่ผิดคุณไปฟังด็อกเตอร์มาคนหนึ่งหรือเปล่า
อืม ค่ะ
คือมันเป็นแนวทฤษฎีนะแนวจริงๆอ่ะพี่ได้อยู่กับเรื่องพวกนี้เลยนะเพราะพี่คิดว่ามันไม่ใช่ นะครับคุณอย่าไปฟังในเชิงทฤษฎีมากมายไอ้
ค่ะ
corner หุ้นเนี่ยตลาดหลักทรัพย์เข้าเกณฑ์ตลาดก็คุณไปทำอะไรก็ได้คุณเป็นตลาดอ่ะถูกไหม
ค่ะพี่
คุณทำไปแล้วมันผลดีกับตลาดหรือเปล่ามันพัฒนาตลาดไหมอ่ะ
อืม
ถูกป่ะมันผลดีกับตลาดหรือเปล่าล่ะไอ้สิ่งทุกอย่างที่คุณทำเข้ามาใส่กฎเกณฑ์อะไรเข้ามาแล้วมันมีผลดีกับตลาดไหมล่ะ นะครับ คือใจหนึ่งคุณก็อยากให้คุณก็พยายามไปดูนะฮะแล้วคุณก็เข้าใจของคุณว่าหุ้นเนี้ยมันต้องดีนะมันต้องขึ้นหุ้นธนาคารมันจะต้องดีมันต้องขึ้น เพราะว่ามันเป็นพวกคุณหรือเปล่าหรือคุณถือไว้หรือเปล่าไง
ค่ะ
ดีไม่ดีนะมันเป็นเรื่องที่นักลงทุนเขาเป็นคนคิดไม่ใช่ตลาดคิด หรือคนคุมคิด
อืม ใช่ค่ะ
พี่ถามว่าพี่อยู่ตลาดมา40 ปีนะมีอยู่รายเดียวตอนนั้นเนี่ยที่ขาดทุนหุ้นแล้วจะไปยิงตัวตายที่ตลาดหลักทรัพย์นะ พี่ไม่เคยเห็นใครโวยวายสักคนหนึ่ง เอาจริงอยู่ตลาดมา40 ปีไม่มีใครว่า ไม่มีใครมาโวยวายนะขาดทุนหุ้นนะเงียบหมดเลยแต่พอกำไรนะโอ้ย กำไรนู่นกำไรนี่คุยกันใหญ่นะฮะคือพี่พูดตลอดนะว่าคุณอย่ามาพยายามหางานทำเลยนะ ออกกฎนู่นออกกฎนี่มาควบคุมเนี่ยการ corner หุ้นเนี่ยคุณต้องให้คำจำกัดความที่ชัด
ค่ะ
ว่ามันคืออะไร เอาเนี่ยกราฟเนี่ย corner หุ้นนะป่ะ
อืม
คุณก็ไปบอกว่าเขา corner ด็อกเตอร์คนเขาบอกไอ้เนี่ย corner หุ้น เฮ้ยเขาสร้างบริษัทขึ้นมาแล้วบริษัทเขาดีอ่ะแล้วคุณจะไปบอกว่าเขาพอเขาไม่ขายหุ้นคุณบอกเขา corner หุ้นเหรอมันไม่ใช่ corner หุ้นมันคือขบวนการของคนกลุ่มหนึ่งใช่ไหมไปตกลงกับเจ้าของใช่ไหม แล้วก็ซื้อหุ้นอ่ะหุ้นที่ turnover risk เยอะๆในตลาดนี่แหละแต่มันอยู่ในชื่ออื่นเอาไปใส่ไว้ชื่อคนนู้นคนนี้แล้วควบคุมหุ้นให้ได้หุ้นมันเนี่ยมันเป็นหุ้นปั่นนะมันไม่ใช่หุ้นดี
ค่ะ อืม
หุ้นถ้ามันดีปั๊บเนี่ยคุณตัดคำว่า corner ออก
ค่ะพี่
ใช่คุณอย่าไปตีความเอาแมคโคร corner หุ้นเหรอ ไอ้แมคโครเนี่ยคุณว่าเขา corner หุ้นเหรอ ใช่ปะ เขาไม่ได้ corner หุ้น นะฮะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าพี่เข้าใจแบบนี้นะเพราะพี่ก็อยู่มาตั้งสายกำกับมาเลยของตลาดหุ้นเนี่ยพี่ตอนอยู่แบงก์ชาติแทบจะเป็นคนเดียวที่ดูเรื่องตลาดหุ้นเลยนะ พี่เป็นคนเดียวเลยนะ ไอ้พรบกลตที่คุณอยู่เนี่ยพี่ก็เป็นคนร่างเลยแหละ
ค่ะพี่
พี่อยู่ในทีมที่ดูแลเลยแหละนะฮะคือมันก็ยกไปจากไอ้ธปทนี่แหละแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นนะ
อืม
ฮะก็พี่ก็เข้าใจอะสมัยก่อนมันมีแต่ปั่นหุ้นนะแต่ช่วงนี้พี่ดูว่ามันไม่ใช่ คือต้องให้ความรู้กับผู้คนนะฮะ
อืม
ที่เข้ามาในตลาดอะว่าตลาดหุ้นคืออะไรมันมีอะไรบ้างคือพี่พยายามให้ความรู้กับประชาชนอยู่นะ
อืม
พี่คิดว่าเป็นวิธีเดียวจะทำให้ตลาดหลักทรัพย์มันเจริญเนี่ยคือต้องให้ความรู้ในทุกมิติ
อืม
นะครับ ความรู้ที่อย่างพี่ไม่เห็นด้วยเลยกับการให้ผู้ถือหุ้นเนี่ย มาบอกออกสื่ออะเข้าใจป่ะ คือเขาต้องบอกผ่านนักวิเคราะห์แล้วนักวิเคราะห์เนี่ยถึงจะบอกว่าหุ้นคุณดีไม่ดีอ่ะไม่ใช่คุณมีหน้าที่มาพูด เข้าใจป่ะ
อ๋อ เจ้าของพูดอย่างเงี้ยค่ะ
มันคุณไม่ใช่คนกลางไง
ค่ะ
คุณมาพูดทำไมอ่ะคุณไม่ต้องพูดคุณทำมาหากินคุณไป แล้วคุณอยากทำอะไรคุณก็ให้ข้อมูลนักวิเคราะห์แล้วก็ส่งนักวิเคราะห์ก็มีความเห็นใช่ไหมหรือคุณอยากจะแจ้งเลยตลาดคุณก็แจ้งตลาดไปใช่ไหม แต่ไม่ใช่คุณออกมาพูดเดี๋ยวก็พูดเดี๋ยวก็พูดเนี่ยของคุณจะดีอย่างนี้โตเท่านู้นโตเท่านี้แบบเนี้ยมันขบวนการทำราคาหุ้นเลยแหละ
อ๋อ โอเคอุ้ยพี่พลทีเฟกอ่ะ
TFEX volume แบบนี้คุณจะไปเล่นอะไรอ่ะ
อีก
volume มันขนาดนี้คุณจะไปเล่นอะไรมันก็สมมติว่าช้ามันเด้งขึ้นไปคุณก็ต้อง short ย่อลงมาคุณก็ long ใช่ไหม พอ volume ขนาดนี้พี่อธิบายบ่อยว่า10จุดเนี่ยอยู่ในตลาดเฉยๆเดี๋ยวพี่ทำให้ตอนเช้าก็ได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้ขึ้นไป1018พี่ทำคนเดียวเลยนะแต่ลงนะเพราะว่าพี่ก็รับไม่ไหว
เอาไว้ไว้
พี่ก็ไม่รู้จะไปรับแต่ทำขึ้นไปทำไม
พี่
ถูกไหมพี่ไม่รู้จะทำไปทำไม
ค่ะ
ก็ปล่อยให้มันเป็นสภาพตลาดแบบนี้ก็คือว่ามันมีกลุ่มแก๊งเนี่ยกลุ่มก๊วนเนี่ยอย่าแก๊งเลยนะฮะ
อืม อืม
ก็สามารถจะทำขึ้นทำลง10จุดได้โดยที่
อ้วน
ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นใน1วัน เนี่ยเซตบวก2จุดอ่ะมันขึ้น10จุดอ่ะ
โอ้ อืม
จากเมื่อเช้าเนี่ยมันใช่ป่ะล่ะ
ค่ะพี่
แต่เมื่อเช้ามันลงไปเท่าไหร่อ่ะ เมื่อเช้าย่อลงไปใช่ไหม ทีเฟกใช่ไหมเมื่อเช้าย่อลงไปเนี่ย1002แล้วขึ้นไป1014เนี่ย12จุดอ่ะ
อืม
เซตบวกแค่2จุดเอง
อืม
อยู่เฉยๆเซ็ต50อยู่เฉยๆนะแต่มันมีผลได้เสียกัน10จุดอ่ะ ถูกป่ะการแกว่งเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะถ้าถามว่าทีเฟกเป็นยังไง
อืม
volume น้อยๆแบบนี้นะ มันแบบว่า มันเล่นตาม sentiment อารมณ์ทองดีกว่า นะครับ
ได้ค่ะ ทองดีกว่า
ทองก็ มันก็แอบขึ้นไปนะเมื่อกี้
<laughs>
แต่มันก็ไปถึง1050นะ คือทองอะถ้ามันจะเล่นนะ เนี่ย1548.45 .22เนี่ย คือวันนี้มันเล่นได้สองขาเลยนะ คือเล่นแท่งเขียวก็ได้นะ เล่นแท่งเขียวหรือเล่นแท่งแดงก็ได้นะ มันอยู่ที่ว่าเล่นเขียวหรือแดงง่ายกว่าไง คุณจะเล่นเขียวเนี่ยได้ยังไง เนี่ย แต่มันก็ดึงมานะมันก็ดึงมานะมันอาจจะเป็นโดจิคือนี่มันไม่เล่นเลยก็ได้งอนใช่ป่ะ ไอ้นี่มันก็สวยนะ120 นาทีเป็นไงก็อยู่กรอบบนเงี้ยนะฮะ คือเล่นลงง่ายกว่าไง
ค่ะ ลงง่ายกว่า
คือพอมันไซด์เวย์มันอยู่ที่ว่ามันจะเล่นขึ้นหรือเล่นลง
ค่ะพี่
เล่นลงง่ายกว่าคือเนี่ยไปถือว่าเจ้าเล่นลงอ่ะ ง่ายกว่าคือเล่นลงแล้วหลอกคนไป short เนี่ย ง่ายกว่า หลอกให้คนไป short ข้างล่างเนี่ยง่ายกว่าที่ลากขึ้นข้างบนแล้วให้คนไป long ข้างบนเนี่ยยากกว่า
อ๋อ
คุณเนอเมื่อกลางวันวิเคราะห์ไปแล้วกลับไปดูนะ
ค่ะ
กลับไปดูคุณต้องเลือกทางคุณเอง
อืม
คุณต้องเลือกทางคุณเองนะหุ้นเนอคุณต้องเลือกทางคุณเองนะ พี่ว่าเขาเป็นหุ้นดีอะนะแต่เขาเป็นหุ้นที่เป็น commodity อะมันเหมือนกับว่า นุ้ยเหมือนกับว่าเราเป็นภาพหนึ่งอะแบบเนี้ยแต่เราพยายามทำภาพให้เราไม่เป็นอะใช่ไหม แต่คนส่วนใหญ่เขาไม่เข้าใจอะเขาก็บอกคุณก็คือ commodity เข้าใจป่ะ
อ่า ค่ะพี่
คุณจะไป hedging ทำยังไงไม่ให้เป็น commodity อ่ะมันเป็นกระบวนการจัดการของคุณอ่ะ ใช่ไหมแต่คนส่วนใหญ่เขาก็บอกเนยก็เป็นยางยางก็เป็น
อื ม
commodity มันก็หนีภาพที่จะเป็น
ค่ะ
commodity ไม่ได้อ่ะใช่ไหมแม้ว่าไส้ในจริงๆอ่ะมันจะเป็นการค้าขายเหมือนกับไม่ได้ค้าขาย commodity อ่ะ
ค่ะ
แต่คนเขาบอกว่ามันเป็นนะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ ถ้าดูแล้วก็ใครถือเนยมาใน2 ปีนี้ก็ไม่มีใครเดือดร้อนนะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่มีใครขาดทุนนะคุณต้องให้เครดิตเจ้าของก็พอสมควรแหละ
<laughs>
คนต่างจังหวัดส่วนใหญ่เขาก็ซื่อสัตย์ นะครับแต่เรื่องหุ้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ พี่พูดเลยสรุปว่าเงินไม่เข้าใครออกใครหรอก ก็ประมาณนี้นะฮะ
ได้ค่ะพี่นิพนธ์โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะขอบคุณพี่นิพนธ์นะคะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณคำแนะนำจากคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะกรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนขอบคุณค่ะ